ว่ากันว่านักฟุตบอลช่วงที่พีคที่สุดนะครับจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 20-30 ปี ที่จะเป็นช่วงที่เล่นได้ดีที่สุด มีสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุด และก็จะกวาดรางวัลส่วนตัวมากมายได้มากที่สุดในช่วงนั้นนะครับโดยเฉพาะรางวัลบัลลงดอร์ที่ส่วนใหญ่ครับผู้เล่นที่ได้รางวัลก็มักจะอายุประมาณนี้นะครับระหว่าง 20-30 ปี แต่ก็จะมีนักเตะบางกลุ่มนะครับที่เป็นข้อยกเว้นกับการที่ว่าแม้จะอายุเยอะ แต่ก็ยังดีพอที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ที่ถือว่าเป็นที่สุดของนักฟุตบอลได้ ก่อนจะไปดูกันนะครับว่านักเตะบัลลงดอร์ที่สามารถฉีกทฤษฎีเหล่านี้เป็นใครกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ เดอะนัทซัดหมดแม็กซ์ กันด้วยนะครับ คนที่ 1 ลูก้า โมดริชหลังจากที่รางวัลบัลลงดอร์กลายเป็นสมบัติผลัดกันชมระหว่างเลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดมันนานเป็นทศวรรษนะครับคือตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นไปเนี่ยโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยก็คว้ารางวัลสลับกันไปมาคนละ 5 ครั้งนะครับจนกระทั่งในปี 2018 10 ปีที่รางวัลเป็นของโรนัลโดและก็เมสซี่ในปี 2018 นะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าในปีนั้นครับคนที่เป็นเจ้าของบัลลงดอร์ก็คือลูก้าโมดริชครับจอมทัพชาวโครเอเชียที่โดดเด่นเหลือเกินนะครับในปีนั้นถ้าว่าเรามองจากเส้นทางของโมดริชนะครับมันก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับจะมีวันที่เขาได้รางวัลนี้นะครับด้วยตำแหน่งการเล่นและการเกิดมายุคของเมสซี่และโรนัลโดรวมถึงสไตล์การเล่นต่างๆเขาไม่ใช่จอมถล่มประตูเขาไม่ใช่จอมแอสซิสต์นะครับเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมก็เลยเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับที่เขาได้รางวัลแต่ปีนั้นต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่พามาดริดนะครับได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นเดอะแบกเลยพาโครเอเชียเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกในปีเดียวกันนะครับทำให้เขาเนี่ยได้คะแนนโหวตมากมายมหาศาลเลยจนถึงขั้นคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปครองได้ในที่สุดครับโดยวันที่โมดริชได้รางวัลนะครับเขามีอายุ 33 ปี 2 เดือน 24 วันนะครับ คนที่ 2 อัลเฟรโด ดิสเตฟาโนนะครับอันนี้ย้อนไปไกลเลยนะครับในยุค 50 ครับดิสเตฟาโนคือตำนานดาวยิงผู้ยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดนะครับถ้าจะบอกว่าเรอัลมาดริดเข้าสู่ยุคทองช่วงไหนก็เป็นคนที่เปิดศักราชยุคทองโดยอัลเฟรโด ดิสเตฟาโนนี่เองนะครับกับการที่ช่วยให้เรอัลมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ 5 ปีซ้อนตั้งแต่ปี 1956 ถึง 1960 และก็ยิงประตูในนัดชิงได้ทั้ง 5 ปีด้วยนะครับเป็นสถิติที่ยืนยงคงกระพันเหลือเกินดิสเตฟาโน่ครับคือนักเตะคนแรกที่ได้รางวัลนี้ 2 สมัยครับแม้ว่าตัวของดิสเตฟาโน่เนี่ยจะเป็นชาวอาร์เจนตินาแต่ว่าตอนที่มาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดเนี่ยเขาได้สัญชาติสเปนแล้วนะครับนั่นทำให้เขาเนี่ยผ่านเกณฑ์ที่จะได้รางวัลนี้เพราะว่าในยุคนั้นนะครับมันมีข้อบังคับว่าต้องเป็นนักเตะสัญชาติในทวีปยุโรปเท่านั้นดิสเตฟาโน่ครับได้รางวัลครั้งแรกในปี 1957 นะครับแล้วก็ได้ในสมัยที่ 2 ปี 1959 โดยวันที่ดิสเตฟาโน่ได้รางวัลในปี 1959 เนี่ยเขามีอายุนะครับ 33 ปี 5 เดือน 11 วันครับ คนที่ 3 เลฟ ยาชิน ยาชินครับได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกลูกหนังนะครับดูได้จากการที่มีการพูดถึงนะครับในแง่มุมต่างๆในประวัติศาสตร์ของผู้รักษาประตูนะครับก็จะมีชื่อของยาชินโดยตลอดรวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมีอย่างรางวัลยาชินอวอร์ดด้วยนะครับยาชินครับเป็นนักเตะของสหภาพโซเวียตครับและเขาคือนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตูคนเดียวครับที่ได้รางวัลบัลลงดอร์และถึงตอนนี้ก็ยังเป็นคนเดียวแบบนั้นต่อไป ตลอดอาชีพของยาชินนะครับสโมสรของเขาเล่นได้แค่ทีมเดียวเท่านั้นก็คือดินาโมมอสโกส่วนอีกหนึ่งทีมที่เขาเล่นนะครับก็คือทีมชาติสหภาพโซเวียตแล้วก็คว้าแชมป์มาครองมากมายนะครับแชมป์ลีก5สมัยบอลโซเวียตครับอีก3ครั้งส่วนกับทีมชาตินะครับยาชินได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับกับสหภาพโซเวียตและแชมป์ยูโรในปี 1960 หลังจากที่ได้โอลิมปิกมา4ปีก่อนหน้าในปี 1956 ครับรางวัลส่วนตัวครับยาชินกวาดมาแทบทุกรางวัลนะครับแต่ว่าที่เป็น masterpiece ที่สุดนะครับก็คือบัลลงดอร์ในปี 1963 ครับโดยในปีนั้นนะครับยาชินได้คะแนนโหวตเหนือสุดยอดตัวรุก2คนนะครับอย่างจิอานี่ริเวราจอมทัพจากเอซีมิลานนะครับแล้วก็จิมมี่กรีฟตำนานดาวยิงชาวอังกฤษโดยปีนั้นนะครับยาชินได้รางวัลโดยตอนที่เขามีอายุ34ปี1เดือน25วันครับคนต่อไปครับลีโอเนลเมสซี่ สดๆร้อนๆเลยนะครับไม่ต้องเกริ่นอะไรมากสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับกับการได้รางวัลบัลลงดอร์สมัยที่7มากที่สุดชนิดว่าไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนและก็ไม่น่าจะมีใครทำได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ หลายคนอาจจะไปจำตอนที่เมสซี่ในภาพของเด็กน้อยที่ได้รางวัลครั้งแรกตอนนั้นเขาเพิ่ง23ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆนะครับตอนนี้เขาเป็นนักเตะหนุ่มใหญ่แล้วก็ได้รางวัลมาต่อเนื่องแม้ว่าจะอายุเยอะขึ้นก็ตามนะครับ คือแม้ว่าจะอายุเข้าหลัก3แล้วก็ยังกวาดรางวัลได้อยู่นะครับ2019เพิ่งได้มาแล้วคราวนี้ก็คือ2021นะครับโดยมาตรฐานการเล่นที่แทบไม่ตกกับชื่อเสียงที่สั่งสมมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะครับทำให้ตอนนี้เมสซี่ได้รับการยอมรับว่าเป็นมากกว่าเป็นสุดยอดของโลกนะครับแล้วก็เป็นที่สุดของรางวัลบัลลงดอร์ตอนที่เมสซี่ได้รางวัลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขามีอายุ34ปี5เดือนกับอีก8วันนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นสถิติที่เหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่เมสซี่ทำได้ครับแต่ นะครับมันไม่ใช่สถิติที่เป็นที่สุดของรางวัลนี้นะครับไปดูที่คนต่อไปเลยดีกว่าครับเซอร์สแตนลีย์แม็ทธิวส์ สถิติของเมสซี่ว่าสุดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่อันดับที่1นะครับและดูแล้วเนี่ยสถิตินักเตะบัลลงดอร์ที่อายุมากที่สุดที่ได้รางวัลนี้ก็คงจะไม่โดนทำลายหรือทำลายก็ยากมากๆนะครับเพราะว่าสถิตินี้ถือครองโดยเซอร์สแตนลีย์แม็ทธิวส์ครับปีกชาวอังกฤษนะครับตำนานปีกพ่อมดของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีครับจากสโมสรแบล็กพูลแม็ทธิวส์ครับคือนักเตะคนแรกที่ได้รางวัลนี้หลังจากที่มีการประกาศรางวัลครั้งแรกในปี 1956 โดยเขาได้คะแนนโหวตเหนืออัลเฟรโด ดิสเตฟาโนและก็เรมงโกปาครับสองแข้งจากเรอัลมาดริดนะครับโดยวันที่เซอร์สแตนลีย์แม็ทธิวส์นะครับได้รางวัลฟังให้ดีนะครับเขามีอายุ 41 ปี 10 เดือน 17 วันนะครับไม่ใช่แค่หลัก 3 นะครับไปหลัก 4 กันเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็คงเป็นสถิติตลอดกาลของรางวัลนี้นะครับที่ไม่น่าจะมีใครมาทำลายได้นั่นเองนะครับนั่นเป็นสถิตินะครับของรางวัลบัลลงดอร์แล้วก็คอนเทนต์จากเนื้อซัดหมดแม็กนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องของเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Leo Messi.